มาร่วมงาน Vogue Gala ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผมโอ้ดีใจมากครับผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ VOGUE GALA ครับผมเพราะว่าจริงๆผมก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง Vogue หลายครั้งแล้วเหมือนกันก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มา VOGUE GALA ก็ดีใจมากๆเลย
โอเคครับผมอยากให้รีวิวลุควันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างครับผม
วันนี้ผมก็มาลุคสบายๆแล้วกันครับผมก็จะเป็นสูทนะครับผมจากกุชชี่นะครับกางเกงก็กุชชี่เอาจริงๆ total look ของผมวันนี้มาจากกุชชี่ทั้งหมดเลยใช่ครับผมก็เป็นลุครันเวย์อยู่ก็อาจจะยัง
อืม
ไม่มีใครเคยได้เห็นก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ใส่เหมือนกันครับ
โอเคครับผมถ้าสมมติว่าพี่กัฟสามารถเลือก fashion item หนึ่ง item
ครับ
โดยนำผ้าไทยมาทำจะเลือก item อะไร
item อะไรเหรอครับผมเอาเป็นแจ็คเก็ตละกันเพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะติดแจ็คเก็ต
อืม
พอสมควรนะผมถ้าเกิดสมมุติได้เจอแจ็คเก็ตที่เป็นแจ็คเก็ตแบบเป็นผ้าไทยอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ว้าวมากๆ
ครับผม ครับผมสำหรับพี่กัฟคิดว่ามีแบบแนวทางไหนที่จะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้าถึงผ้าไทยได้ง่ายมากขึ้นบ้าง
โอ้ผมว่าด้วยในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่โซเชียลแบบสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากๆเลยครับผมอยากจะนำเสนอเนี่ยทำสื่อที่แบบเด็กสามารถเข้าถึงได้หรือว่าคนรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงได้ผมว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ง่ายมากๆเดี๋ยวนี้ครับผม
ครับผมแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ Vogue มาทำงานกับผ้าไทยแบบนี้แบบจริงจังเลย
โอ้รู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่าเอาจริงๆผมไม่ค่อยเห็นองค์กรไหนเท่าไหร่ที่แบบจะให้ความสำคัญกับผ้าไทยขนาดนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณ Vogue มากๆที่คอยอนุรักษ์ผ้าไทยเอาไว้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควรคู่กับการอนุรักษ์จริง
ครับผมสุดท้ายพี่กัฟฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยครับ
โอเคได้ครับผมก็ฝากติดตามเพลงนะครับผม Congratulations ยินดีกับเธอนะครับผมก็สามารถรับชมได้ช่องทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางครับผมแล้วก็ละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับกำลัง on air อยู่ตลอดจันทร์นะครับผมฝากติดตามด้วยครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ